สุ่มทีมลงแรงแดง อี พี ที่แปด มาว่ะ เน็กเทอร่า ผมเป็นคนพาโดดด้วยไง นี่
ไปตรงนั้น
ลงจุดศูนย์การเรียนรู้นะครับผม เออไม่ใช่จุดสิ ลงศูนย์การเรียนรู้ เออ ที่นี่มันมีปืนแดงนะ ผมอยากไปเอาอ่ะ เออ มากันครับเพื่อนๆมาเลย โอ้โห แล้วเยอะ
อ๋อ
อ้าว แล้วเพื่อนแยก เอาแยก อ้าว แยกหมดซะงั้น ผมได้ไปคนเดียว โอ้โห
แล้วลงโรงงานเคี้ยวนี่
เรียบร้อยไหมเนี่ย
งานใน
ผมได้ไปคนเดียวอ่ะ เพื่อนแยกหมดเลย
ลงก่อนดิ
ไหววะนี่ มาลองดูกันครับทุกคน
ลงเพียงเมื่อก่อน
ไหวไม่ไหวไม่รู้ แต่อยากเอาปืนแดงมายิงอ่ะ
โดดแบบตัว
โอ้โห มันลงข้างบนด้วยไง
ลาด
ไม่สน ผ่าไปเลย ทัน โอ้ย ตัวนี้ จะเอาเหรอ
เนี่ย
จะเอาเหรอ ล่วงไปดิ
แล้วก็เนี่ย
เดี๋ยวพึ่งนะเพื่อน เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวพึ่ง โอ้โหล่วง
เนี่ย
โอ้โห ผมตาย
เฮ้ยจะไป
อ้าวไอตัวนี้มันดาว ดาวเหมือนกันเลย
เอาดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อน เดี๋ยวผมซ่อนตัวผมนะ เดี๋ยวผมจะกดตายนะทุกคน ซ่อนตัวผม
เล่นคาเรียนได้ละ
เพื่อเก็บปืนแดงไว้เผื่อเพื่อนชุบเราไง หรือเราจะลงเอาปืนแดงอีกครั้งนะ
ซุ่มพวกเนี่ย หลายเกิน
โอเค ตายเลยแล้วกัน ตายสองเลยว่ะทีมผม
นี่เรื่องใหญ่
เอ้ยละ แล้วใครเนี่ย สายเหยียด แล้วสายเหยียดจะชุบว่าเฮ้ย จะเอาสุดไง แล้วชุบวงเลยไง โอ้โหย ต้นเกมชุบเลย
จะฝากเขาเออี้
ต ผมตีแรกด้วย และตอนนี้เหมือนเสียงไมค์เพื่อนจะช็อตหรือเปล่านะ เบอร์ไหนไม่รู้อะ เบอร์ไหนวะ มันเสียงแบบ ไม่รู้อะทุกคน
เต็มตรงเขาไหน
เสียงเป็นแบบนี้ โอเค ชุบละ
พอดอกละ เต็มเลย
สวยเลย ศูนย์การเรียนรู้ที่เดิม
นี่นี่นี่
ตายก็ชุบใหม่นะเพื่อนนะ เออ
ตัวจริงนี้ไป
โอเค โอเค ฟ้าวอย่าฟ้าว โอ้ เบอร์สองเลือดไหลเป็นน้ำ โอ้โห แล้วล่วง
โอ้จะเน้นสำแนมเป็นพวกเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยแบบฟับ โอ้ โทก้อนสวย โอเค เดี๋ยวต้องหาเหรียญไปชุบเพื่อนละกันนะครับผม
เรียกเรียกงานงานไปด้วย
ได้โทก้อนมา
จริงไม่ได้ดอก ผมมีปืนชาร์จตัว
นี่เลยแต่ปืนชาร์จนี่ไง
ซุปไปไปปล่อยเอาปืนยิงไก่
M M อะไรวะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นั่นแหละ เออ
เนี่ยอยู่ในเฮือนนั่นแหละเฮือนบอลตู้ซุปมันนะเห็นแต่ว่ากองตุ๊บ
ตอนนี้พูดโคตรมั่ว
ดี นี่ก็จะ
ไปตรงนั้น
นี่
ตอนนี้มีคนหรือเปล่านะ
เนี่ยมันก็
แล้วเสียงเพื่อนไม่ช็อตจัดอะ เอาจริง
ขอไอซ์วอลหน่อย
เสียงมันกระตุกกระตักอะ
แอมร้อยแม่
ทุกคน
เออเอาเลยสองหนึ่งไว้บ่
วันนี้มีคนหรือเปล่านะ โอ้ยแล้วเพื่อนล่วงไปแล้วเบอร์สี่
อ่า โอเค
แถวนี้มีคนไหม มีคนหรือเปล่า หรือว่าหมดแล้ว
นอกอยู่นอกเนี่ย
อ้าว ทำไมเพื่อน โอ้ ขอยิงหน่อย โอ้โห เจ็บจริง ต้องชาร์จแล้วแบบนี้ ไปไหน เฮ้ย ไปไหนเพื่อน ร่วงไปดี โอ้โห
เลย
จะมาซ่อนตัวเองเหรอเพื่อน ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก โอ้โห แล้วเพื่อนตายหมดเพิ่งดู
แกนได้เพิ่น
เพิ่งเห็น
อ๋อกองซบเนาะ
เหลือผมคนเดียว โอ้โห จะไหวบ่จะเป็นความหวังของทีมหรือเปล่า เราต้องรีบหาเหรียญเพื่อไปช่วยเพื่อนนะทุกคนนะ
เบิดแล้วบ่แกนได้
มันจะได้แบบ ต่อยอดของทีม เอาตัวข้างใน
จบนี่นะจบจุดแจ
ยืนทำอะไรอ่ะ ออกเหรอหลุดเหรอ
แจแจ
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
จ่อเลย
ยิ่งถนัด ยิ่งถนัด อะไรวะ ยิ่งถนัดคน อะไรพูด
แจ
เฮ้ย โอเค เหรียญพอแล้ว พูดไม่ออกอ่ะ เออ เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้
ได้แล้ว
ถนัดยิงคนหลุดอ่ะ เออ แบบยืนนิ่งๆอ่ะ ไม่ต้องสวนเรา อุ้ย
อือ
ฮะ
นี่นี่นี่คนยิงนี้
ฮะ
เดี๋ยวที่
ผมโดนยิงจากไหนไม่รู้
ออกนะ
แต่ชุบเพื่อนทันอ่ะดิ
นี่ที่
อ้าว แล้วคนนี้ อือหือ
ไปเรียบร้อยแล้ว
ดูซุปคนสิบสี่เว้ย
ผมชุบ โอเค รายงานก่อน
หายเลย
ผมชุบสี่ร้อยมานะ เหมือนเขาจะหลุดหรือยังไง
นี่ออก
ไม่รู้เอามาละสวยเลย
นี่ นี่นี่นี่จากกันได้ฮะ
เราจะรูดซื่อๆว่าเราออก
ความหวังของทีม ต้องชุบเพื่อนละ
เออเออมาพี่เลยแซมอวยมาเลย
เพื่อนบอกให้ออกไปขวาไปไหนไม่รู้นะ
อวยไปคว้ามือเลย เออ โรงพยาบาลซ้ำลังคนนะ
แต่เพื่อนจะเล่นละกันนะครับผมโอ้โห
กูต้องตีกลางเดินเดี๋ยวคนจะเต็มเว้นซะว่าอยู่ดู
ผมโคตรพลาดอ่ะ เอาจริง ผมชุบสี่ร้อยด้วยไง คือแล้วมันก็สุ่มเลือกคนนี้ด้วย
ซุปซุปคนแน่
มาดูกันว่าเพื่อนเขาจะทำไง
คนนี้ซุปคนอ่ะ
มาแล้วเขากำลังจะได้เหรียญครบไง มา เก็บเหรียญตรงนี้จะได้สี่ร้อยชุบได้อยู่นะสี่ร้อยอ่ะ เวลาน่าจะยังไม่หมดนะทุกคนนะ
เป็นซุปปี้อะไร
โอเค ชุบทันหรือเปล่า มาจะชุบใคร
ให้คนกระดาษให้เราเต้
ชุบเบอร์สองนะครับผม ไม่เป็นไรเว้ย
ต้อง
มาดูกันเบอร์สองจะทำไง
เออว่า
ไหวคิวหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย จะลงชุบวงหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย
ผมว่าน่าจะใช่วะ
บ่มีเว้ย
ลงชุบวงแน่นอน
มีก็เหยียบวงเลิกแล้วอย่ามันยังไง
โอ้โห เราเอาจัด
ยิงมันตื่นแล้วยิงมันเต็มใบ
เสร็จละ มาครับทุกคน โอเคได้เกิดอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้โคตรทุรักทุเลอ่ะในการเล่น โอ้โห เล่นโคตรยาก
มันเต็มเยอะแต่ยิง
เอาจริงแล้วตี้ผมแบบตายบ่อยจัด รวมรวมถึงผมด้วยนะ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ว่าตี้หรอกผมเนี่ยก็ตายเหมือนกันแบบว่าเปลี่ยนกันชุบไปเรื่อยๆนะครับผม ผมได้สองคิวเอง
ได้ ไปไป
มาดูกันว่า เอ็ม โฟร์ เราจะเหลืออยู่หรือเปล่าในศพนี้
ไปตรงนั้น เออ
อยู่ไหน เอ็ม โฟร์ อ่ะ
ผมเลยแพ้ผมเลย
มีไหม
ไปเลย
นี่ไง เหลืออยู่ เอ็ม โฟร์ อัพหนึ่ง คี นี้ไม่น่าจะมีคนแล้วหรือเปล่า อุ้ยเดี๋ยวหน้ามีคนยิงกันมีไอวอล
พี่ก็มีว่า ตัวจริง
มีไอวอลนะ
ระวังระวัง
ผมโดนกอซ่า โอ้โห ยิงอย่างแรงอ่ะ แล้วล่วงสองเลยว่ะทีมผม โอ้โห แล้วผมตาย เพิ่งลง เพิ่งลงมาใหม่แล้วก็ตาย โอ้โห ยังไง จะไหวหรือเปล่า
ง่ายแตกแล้ว
อุ้ย
อ๋อตัวจริงเจ็บว่ะ
เบอร์สามอุ้ย พาราเฟลอย่างเดียว แล้วล่วงแล้วผมไม่ไหว โดนยิงเยอะเกิน แล้วเหลือเบอร์สองสาเหตุคนเดียว
ยิ่งเก็บดีไม่ยิ่งกูอยู่ไปไกลว่าพี่เดือดลงเกิงเด้อ
จะไหวหรือเปล่าอย่างนี้ ไงต่อ เหมือนวงจะบีบแล้วก็ ต้องเข้าวง ตอนนี้ชุบวงไม่ได้แล้ว วงหายแล้วว่ะ เหลือสิบแปดคนนะ มาดูกันว่าเพื่อนจะเอา เอ้ย มีคนยิง มีคนยิงเพื่อน แล้ว ไหวหรือเปล่า มาดูกัน อยู่ข้างหน้านะ เฮ้ย ลองควงนะ โอ้โห โดนยิงหัวน่าจะเจ็บ เอ้ย ยังพลิกขึ้นมาได้ โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โห ดีนะไม่ตาย เพื่อนคนนี้
ถึงอายาไม่ใช่ปะ
โซเนียช่วยชีวิตจริงๆว่ะ เหรียญหกร้อยนะ โอเค แล้วพันยา กล่องที่สอง กล่องที่สาม โอ้โหสามกล่องเลยเพื่อน
ดึงหัวกูแตกเด้อ
พันเยอะเกิน ไม่เป็นไรว่ะ โอเค เพื่อนมีเหรียญหกร้อยนะมาดูกันนะเพื่อนจะชุบใคร
ไปก่อน
จะได้ชุบหรือเปล่า แค่นี้แหละ
ฮะ
ไปถึงตู้ไหม
เพื่อผมเตรียมซะ
โอเคน่าจะชุบได้นะ สวยเลย
ฮะ ซะสัตว์
ใคร
เพราะมันมันพัฒนาคิววันซะ
เบอร์สามเอ้ย ไม่ใช่สิเบอร์สอง เออ ชุบเบอร์สอง เบอร์สองนี่แหละ เอ้ย ช่วยเราได้ เอ้ย ไม่ใช่เบอร์สองสิ โอ้ย ผมดูผิด ชุบเบอร์สี่ โอ้โห โคตรมั่ว เฮ้ยตรงนี้ยังมีเหรียญ
แต่เราตกลงเดี๋ยววัน
สวยสองร้อยในแอดดอป
โอ้สุดยอด
เฮ้ย ได้เจ็ดร้อยพอดี
เอาไปก่อนเนี่ย
ไอ้ชุบใคร
เบอร์หนึ่งก่อนเนาะ
โอ้แล้วเพื่อนบอกให้ชุบผม โอ้โห เพื่อนจะ เพื่อนใจดีจัดเลย โคตรใจดีอ่ะเพื่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ผิดหวังนะ ผมจะทำให้ดีที่สุดอ่ะ เออ เพื่อนอุตส่าห์ชุบผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลงแถวนี้นะ เผื่อมันจะมีเหรียญ มันมีตู้เหรียญอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ตู้เหรียญสิ ที่เก็บเหรียญอ่ะเออ
ปล่อยลัดอยู่อยู่
โอเค มา เก็บเหรียญให้เพื่อนก่อนนะ
เมื่อกี้เจอ นี่ขี้เครื่องบินนี่นี่
โอเคเก็บเหรียญให้เพื่อน เพื่อนน่าจะมีเหรียญพอจะชุบกันได้อยู่นะ ผมคิดว่า
ราคาราคา
โอ้โห แล้ววงบีบมาตรงนี้แถวนี้มีคนไหม
โอ้มันยังลอยนึงนี่พี่ไอ้ก็ได้เกิดนั่นนี่
ผมมีแค่สองร้อยเหรียญ ด้านหน้ามีอีกอยู่นะ เออ ไปเก็บเหรียญให้เพื่อน
ราคาบ้านมันคางกันมีสองตัวโถ
น่าจะได้นะ ถ้าผมไปตรงนี้จะเพื่อนเพื่อนน่าจะได้ชุบกันอยู่ อุ้ย แล้วดาวอีก เบอร์สี่
มันอยู่ใต้หลังคาป่านเลย
แล้วเบอร์สี่ร่วง โอเค เก็บเหรียญให้แล้วเพื่อน
ไปไปราคา
ผมน่าจะไปชุบไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดกล่องเลยแล้วกัน ร้อยนัดสวยอยู่
ไปไม่สู้ ไปมาสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห แล้วกระสุน กระสุนร้อยนัด มีแค่ร้อยสามสิบนัด จะไหวไหมเนี่ย ผมได้บ้านหลังนี้นะ โคตรดีอ่ะ อยู่ในวงด้วย
ลง
ตัวหรือเปล่าแถวนี้ นี่มีตัวไหม
โอ้ โดดอ่ะ
เราจะดักอยู่แถวนี้แหละทุกคน มีความหวังหมู่บ้านอยู่บนหัวผมนะ
มันที่ตัวได้ปะนะ
พี่ไอ้มันจะได้ไม่จะไปไอ้มึงที่นี่
โอเคแล้วเพื่อนชุบกันได้มาหนึ่งคนว่ะ ชุบได้แค่หนึ่งคนนะ เบอร์สามขึ้นมา
โอ้มันสุดไหนป่ะ
ความหวังหมู่บ้านอยู่ข้างบนเนี่ย
ยาวกูเบิดได้ล่ะ
ตัวไหม ตัวหรือเปล่า
ใหญ่ไปทั้งหนังหัน
เอ้ยด้านหน้าเหมือนเห็นนะเมื่อกี้ ยิงโค้งให้เพื่อนได้อยู่นะ เอ้าไม่เห็นว่ายิงไม่ได้ อุ้ย มันดีดมา
ใหญ่เอาไปกูเยอะประมาณ
แล้วโดนลูดตายไปดิ โอ้โห
เยอะกู
อย่าค้าไปไหนเพื่อนจะไปไหนจะลงเหรอ ไม่ให้ลงครับ ผมมีมีเข็มชุบนี่หว่า
Triple kill.
จะค้าลงไปชุบตัวเองเหรอ ไม่ได้หรอ โอ้ย แล้วตัวนี้ของฟูจัด สวยเลยได้โทก้อนมา ไหวชิวไหวชิว อุ้ยแล้วเพื่อนดาว
ลูกซองลอยเม็ดมันก็ยังยิงกูตายเนาะ
อ้าวหายแล้วยิงไม่ได้ ไม่เหลือผมคนเดียว โอ้โห แล้ววงแล้ววงเป็นใจให้ผมจัดทุกคน ดูดิ ดูที่แมปดิ
คูณสี่สิบ
ผมจะไหวไหมแค่นี้แหละ วงเป็นใจให้ผมจัด สิบสี่นะ
ลูกซองลอยเม็ดนงหนึ่งว่า
นี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีกระสุนนะดิ มีปืนเล่นได้อยู่ก็คือแบบตอนนี้ของพร้อมจัด เกาะก็พร้อมนะแต่
เออบ้าน ตรงนั้นแหละ
ไม่มีกระสุน กระสุน เอ อาร์ นี่ เปิดโดรนดูนะ มีโดรนตั้งสองอันเลย แถวนี้มีตัวหรือเปล่า
มีดอกหลังมีแต่อยู่เพื่อนเลือตีเศษนั่นนี่
เพื่อนบอกเหลือตี้เศษว่ะ จะไหวหรือเปล่า โอ้แล้วด้านหน้ามีตัว เจอตัวอยู่ด้านหน้า มา
พี่ไอ้จะคิว
ตรงไหนวะ
บ่ได้เลย
แซมเลย
เดี๋ยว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  นั่นหรือเปล่า
มีบ้าน
อุ้ยแล้วไม่ดาวตั้งไอวออย่างไวอ่ะ
แม่
ตั้งทันกันหมดเลย ได้ยินเสียงนะแถวนี้ โอ้โหด้านหน้า ขอแจมหน่อยดิ กระสุนก็จะหมดแล้ว ขอยิงหน่อยเพื่อน
เอ๊ะมันสั่งให้บอกอย่างมึงหนึ่งนะ
มาแล้วตัวนี้ มันไม่น่าจะมีเกาะนะ ยิงเจ็บขนาดนี้ หืม มาดิ มาหน่อยเพื่อน โดนไปติดโซเนียตัวนี้ เรียบร้อยครับผม
อ๋อมีสองตัว
ตัวนี้มา มาดิ ต้องยิงละ ไปไหน บนบ้าน ไปไหนเพื่อน โดนไป โอเค ตาย นึกว่าผมจะตายแล้วเมื่อกี้กระสุนผมดีนะ
เอาหนึ่งหนึ่ง อุ้ยจอดเลย
แล้วเหลือหนึ่งหนึ่งว่ะ อย่างเอา อย่างเอา
อย่าอ๋อมันแตกแล้วสุดปีแต่ว่าสัญญาณน้ำมันขาวใจเย็นแต้มจะปาก
เอาจัดเอาจัด ผมไหวแน่ผมว่าผมไหว ผมว่าผมไหวว่ะ
แกฟังแต่ก่อน
เหลือหนึ่งหนึ่งอยู่ไหน นี่ไง
นี่แดง
ไปไหนเพื่อน ไปไหนโดดหน้าต่าง
นี่แดง
โดดไปไหน เรียบร้อย โอเค ที่หนึ่ง ชิวชิวชิวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังว่ะครับ ที่หนึ่งว่ะ มาดูแรงบวกกัน แรงบวก สี่สิบสาม นะครับผม ไม่แย่นะ ไม่ใช่ตอนแรกของวันก็บวกเยอะเหมือนกันนะ เออ ผมได้มา ห้า คิว damage สองพันหก นะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย